การจัดงานวันที่ 5 นั้น มีข้อน่าสังเกต หลายเรื่อง เรื่องใหญ่คือเรื่อง ค่าใช้จ่าย เรื่องที่สอง เรื่องโควิดระบาดแล้วมันไม่ระบาด ในงานนั่นเหรอ ไม่เห็นมีใครปิดหน้าปิดตา อันที่สาม สมเด็จพระเทพ หายไปไหน เรื่องนี้ผมตั้งข้อสังเกตหลายครั้งแล้วนะครับ การจัดงานแคมเปญ ที่ผมไม่ได้เรียกว่าเป็นงานปกตินะครับ ในงานปกติ ปีก่อนๆรู้สึกว่าในหลวงท่านไม่ได้เสด็จมานะครับวันที่5 ธันวา ก็เป็นเรื่องของมูลนิธิ5 ธันวามหาราชเขาจัดกัน นายกก็ไปจัด แต่ปีนี้พิเศษคือในหลวงเสด็จมาเอง แล้วก็ มีมวลชน มากันเนืองแน่น แล้วในหลวงก็ทรงแสดงบทบาทคล้ายๆกับ เหตุการณ์วันที่ 23 ตุลาคม ที่เสด็จไปทำบุญ ในหลวงรัชกาลที่ 5 และวันที่ 1 พฤศจิกายน นะครับ นั่นก็คือ มีปรากฏการณ์กล้ามากเก่งมากขอบใจคนนี้นะใช่นะ ดังนั้น ผมจึงเรียกให้มันเข้าใจง่ายคือ เป็นงานที่อิงกับ งานวันสำคัญสำคัญแต่ใช้ในการแคมเปญทางการเมือง ซึ่งเป็นความขัดแย้งอยู่ในขณะนี้ เราพูดตรงๆอย่างนี้เสียเราจะได้เห็นสถานการณ์ได้ชัดแล้วเราจะได้เข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้น ในงานแคมเปญอย่างนี้เราไม่เห็นสมเด็จพระเทพ ไม่เห็นเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ขอประทานโทษที่ไม่ได้เรียกชื่อใหม่นะครับจำไม่ไหว ไม่เห็น คุณอุบลรัตน์มาร่วมงานเลยมีแต่ครอบครัวเยอรมันเท่านั้น ในงานวันที่ 5 นั้น เราเห็นสมเด็จพระเทพเฉพาะในพระบรมมหาราชวังตอนทำพิธี ทางศาสนา อันนี้ก็แน่นอนนะครับ เป็นเรื่องการ ถวายกุศลแก่ พระราชบิดา แต่ว่า งานที่สนามหลวงเช่นเดียวกัน สมเด็จพระเทพก็ไม่เสด็จมาอีกเมื่อไม่มา งานวันที่23 ตุลาท่านก็ไม่เสด็จมา ทุกพระองค์ไม่เสด็จมามีเฉพาะ ครอบครัวของพระองค์ในหลวงเท่านั้นเอง คุณนุ้ยคุณก้อย องค์พาแล้วก็ศิริวรีเท่านั้นเองเป็นแกนหลัก พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไปจ้ำจี้จ้ำไชแต่ว่ากำลังจะบอกให้เห็นว่าการเมืองในวังนั้นมีความขัดแย้งแน่ เพียงแต่ความขัดแย้งนี้ มากน้อยแค่ไหนเรายังประเมินไม่ได้เราดูจากปรากฏการณ์ ดังนั้นคืนวันที่5ก็เป็นอีกคืนหนึ่ง ที่ทำให้ต้องเก็บเรื่องนี้เป็นข้อมูล วางไว้บนกระดานในการวิเคราะห์สถานการณ์ต่อไป อาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าเป็นตั้งข้อ สังเกตที่เรียกว่าเป็นสมมุติฐาน สมมุติฐานเรื่องที่สอง ก็คือเรื่อง มาตรวจสอบดูค่าใช้จ่าย มีเอกสาร หลุดออกมาครับ ว่า ค่าใช้จ่ายในคืนวันที่5นั้น ใช้ไป58 ล้าน 6 แสนบาทครับเป็นยังไงครับ บางคนก็พยายามจะเอาข่าวว่าคนที่ไปในงาน5 ธันวา นั้น น้อยกว่าคนที่มาประท้วง ไปยื่นจดหมาย วันที่8 พฤศจิกาอีกนะ มีฝ่าย คณะราษฎรเอาภาพมาเทียบกัน ผมไม่พูดเรื่องนั้น แต่แน่นอน มุมมอง มุมถ่ายภาพ มันหนาแน่น ดูสวยงาม ผมบอกท่านนะครับอันนี้ ไม่ใช่ราชการทำ แต่เป็นมืออาชีพเพียงแต่ว่า ข้อมูลตัวนี้ยังไม่ได้หนังสือมาว่าจ้างบริษัท แกมมี่หรือจ้างบริษัทไหนเป็นคนมาแคมเปญครับ ผมไม่เชื่อนะครับราชการจะทำได้ มีโดรน บินขึ้นไปแล้วก็แปรขบวนเป็นรูป ในหลวงอะไรต่างๆสวยงามทั้งหมดนะ ทั้งหมดนั้นคือ การ ลงทุนจ้างบริษัทเอกชนมาจัดแคมเปญ ตัวเลข58ล้านเป็นไปได้หรือคุณสุนัย ผมว่าอาจจะน้อยไปก็ได้นะ ระดับขนาดนี้ถึงครับ58นี่ ไม่รู้ว่างบแค่ไหนอย่าลืมว่างบอบต.ก็มีอีกนะครับอาจจะไม่ได้อยู่ใน58นะ เพราะว่ามีการขนคนมาจากภาคใต้ขนคนมาจากต่างจังหวัดเพื่อจะให้มาร่วมชุมนุม แต่ที่ผมยืนยันว่าเป็นการจัดแคมเปญแน่นอนเพราะอะไรมีดาราไม่ใช่คุณบินคนเดียวครับมีอีกหลายคนนะ เขาวางจุดไว้ แล้ว ก็จะมีการสัมภาษณ์ทำให้บรรยากาศตัดไปตัดภาพไปตัดภาพมามีรสชาติดีมากดูแล้วไม่น่าเบื่อ อันนี้เป็นฝีมืออาชีพของ บริษัทเอกชนทำที่เรียกว่าบริษัทจัดอีเวนต์ ซึ่งรัฐบาลประยุทธ์ ใช้มากที่สุด เพราะว่า อีเวนต์โดยบริษัทพวกนี้ที่ผ่านมาผมรู้ว่าเขาใช้แกรมมี่แต่งานนี้จะใช้แกรมมี่หรือเปล่าไม่ทราบ วันหลังมีโอกาสได้รู้ข้อมูลจะเอามาบอกท่าน ประยุทธ์มันใช้ แกรมมี่มาก เพราะว่าการจัดอีเวนต์นี้ เป็นแหล่งหาเงินอันหนึ่งของบริษัทสื่อมวลชนทั้งหลาย ที่เขาต้องเอาใจรัฐบาลเพราะว่ารัฐบาลชุดนี้ มันทำ ผักชีโรยหน้าเยอะไง อาจจะทำรถไฟความเร็วสูงเอาจัดเอามีโขนมาเต้นระบงระบำลากรางรถไฟมา ต้อนรับจีน โชว์ว่าทำแล้วแต่วันนี้รถไฟยังไม่มีนะ รางรถไฟยังวางไม่ถึง100 เมตร100 เมตรยังไม่มีนะ ดังนั้นวันนี้ธุรกิจ สำคัญที่ทำมาหากินให้สื่อมวลชนทั้งหลาย ที่เขาเชียร์ประยุทธ์นี่เป็นทางหนึ่งที่ได้สตังค์ แล้วนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมสื่อบางฉบับมันเชียร์แหลกลานเพราะ มันตั้งบริษัททำจัดอีเวนต์ครับ จัดงานให้ ดังนั้นงานคืนวันที่5 ธันวานี้บอกได้เลยว่า เป็นการจัด ทำโดยการถ่ายทำโดยอีเวนต์ ของบริษัทเอกชน ถึงได้มีดาราพวกนี้ดารานี่ต้องจ้างทั้งนั้นนะครับ แต่ในบินบรรลือฤทธิ์นี่ผมไม่รู้แต่คนอื่นๆนี่ผมเห็นหลายคนเลยท่านไปดูเองผมไม่ได้เอามาเปิดอีกทีนะครับเพราะผมไม่ต้องการมาจับผิดคนไหมคนนี้คนนี้คนนี้ เอาไม่จับผิดแล้วทำไมเอาตัวเลขมาจากไหน เอกสารมันหลุดครับ <laughs> นี่ครับ เอกสารหลุด เฉพาะตัวเลข58ล้านขีดเส้นแดงอยู่ ผมจะวงให้ท่านเห็นเลยนะครับ มีลายทรงลายเซ็น ตรวจสอบถูกต้องแบบฟอร์มมีข้อพิจารณาข้อเสนอ จึงเรียนมาโปรดพิจารณาตามข้อ 2 หากเห็นชอบจากได้แจ้งสพก.เพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ข้อ 2 ข้อพิจารณาที่เชื่อมโยงกับข้อ 1 ข้อ 1.4 บอกว่าจะมีเนื่องจากสอช.ต้องเตรียมการจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายพระบรมราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 ในส่วนที่สำนัก ปลัดนายกรัฐมนตรีสปน.รับผิดชอบโดยสอช.รับ ผิดชอบดำเนินการด้านงานพิธีการ ต่างๆรวมถึงการจ้างเหมาเอกชน เห็นไหมฮะ ดำเนินงานในการจัดสถานที่และบริหารจัดการพื้นที่ ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 6 ธันวาคม 2563 ณ ท้องสนามหลวงตลอดแนวถนนสนามชัยดังรายละเอียดปรากฏตามข้อ 1.1 ในการนี้สอช.ได้ ประมาณการค่าใช้จ่ายในการจัดกิจกรรมดังกล่าวแล้วเป็นเงิน 58,600,000 บาทวงเล็บตัวเลข 58,600,000 บาทถ้วนวงเล็บเอกสารหมายเลข 1ที่แนบมา เห็นได้ยังฮะ ถามว่า แล้วมันเสียหายอะไรอ่ะไม่เสียหายหรอกครับ แหมงานพระมหากษัตริย์ คำว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยมันเป็นไฟบังคับงานของพระองค์ท่านต้องยิ่งใหญ่หมด แต่บังเอิญมันอยู่ในช่วงของวิกฤตโควิดวิกฤตเศรษฐกิจที่ไทยเก็บภาษีไม่ได้เครื่องยนต์ ส่งออกเครื่องยนต์การท่องเที่ยวมันดับหมดแล้ว ดังนั้นเงินทั้งหลายวันนี้ต้องกู้มาใช้ แล้วก็อ้างว่า จะกู้มาเพื่อจะแก้ปัญหาจะได้ช่วยเหลือประชาชน นี่คือประสิทธิภาพการบริหารงบประมาณของนายประยุทธ์ ที่เขาตั้งประเด็นไว้ว่าประยุทธ์ไม่ได้บริหารเพื่อประชาชน แล้ววันนี้ก็ชัดเจนว่าประยุทธ์อยู่ได้เพราะพระมหากษัตริย์ไม่ใช่อยู่ได้เพราะประชาชนดังนั้นอำนาจอยู่ทางไหนเงินมันก็ไปตุงทางนั้นสิครับ ถ้าแค่เรื่องวันที่5 ธันวาอย่างเดียวไม่เป็นไร ดันมีเครื่องบิน แอร์บัส320มาถวายใหม่อีก เห็นไหมฮะ แล้วก็หรูหรา เกินกว่าปกติที่เห็น ดังนั้นจะเห็นได้ว่าทำไมเงินมันถึงไปตุงที่งบกลาง600,000 ล้าน ซึ่งเชื่อว่าส่วนหนึ่งเป็นเงินส่วนใหญ่เลยเนี่ยเป็นเงินแฝงอยู่เพื่อจะรับใช้สถาบัน และเฉพาะสถาบันก็ 20,000 30,000 ล้านอยู่แล้ว นี่ ยังไม่พูดถึงงบแฝงอยู่ตามกระทรวงต่างๆดังนั้นถ้าพูดถึงงบพระมหากษัตริย์ ต่อปีนะผมว่าไม่น้อยกว่าแสนล้านครับรับประกันได้ ตรงนี้เอง มันอยู่ในช่วงของวิกฤต ที่เราประชาชนก็จับตามองว่า คุณประยุทธ์รัฐบาลนี่จะแก้ปัญหายังไง เอาเงินไปแจกคนละ 5,000 ก็นั่นแหละที่เราเห็นข่าว มันจะมีโครงการอื่นต่อๆไปอีก ที่คุณประยุทธ์โม้ว่าจะมาแก้ปัญหาเพื่อจะให้ประชาชนอยู่ดีกินดีมันจะไปได้หรือครับ นี่เฉพาะที่ปูดออกมาเฉพาะ งานของ ที่สนามหลวง ยังไม่พูดถึง การเสด็จไปที่ พัทลุงการเสด็จ การชุมนุมเมื่อวันที่1 พฤศจิกา มีค่าใช้จ่ายหมด การที่จะต้องขนคนมามีเบี้ยเลี้ยงมีค่าอาหารค่าเสื้อผ้า แล้วบ้านเมืองจะต้องทะเลาะกันไปอย่างนี้ ความขัดแย้งก็ไม่ยุติ นายประยุทธ์ก็จะอยู่ต่อไปก็จะฝืนร่างนั้นแก้ไขรัฐธรรมนูญกูก็ไม่แก้กูก็จะอยู่ต่อไปผมถึงบอกว่านายประยุทธ์เป็นฝีดาษ แม่ทัพเป็นฝีดาษออกรบ ติดกันงอมแงมหมดทั้งบ้านทั้งเมือง ผมนึกว่าวันนี้สังคมไทยมันไม่มีทางออกแล้ว ยิ่งเมื่อสถาบันพระมหากษัตริย์แสดงบทชัดเจนว่า จะ ดำเนินการเพื่อจะปราบปรามฝ่ายที่เห็นต่าง เอาเข้าคุกให้หลาบจำ รวมถึงมีข่าวลือว่าอาจจะมีการอุ้มหาย หรือว่า ฆาตกรรมอำพรางในเรือนจำในอนาคตต่อไป เพื่อจะไปสู่ความรุนแรงหรือการรัฐประหารจนกระทั่งวันนี้กลายเป็นข่าวต่างประเทศถึงขนาดการบัญชีการ ต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาวุฒิสภาของวุฒิสภาเนี่ยนะครับ ออกมาตรการประกาศเจตนารมณ์มาแล้ว5ข้ออย่างที่ผมรายงานให้ท่านไปทราบแล้ว ภาวะการอย่างนี้ มันไปไม่ไหวครับ ที่ผมนี่พูดไม่ได้พูด คนเดียวนะครับ วันนี้ท่านมาดูข้อเท็จจริง อารมณ์ความรู้สึกของประชาชนก็ รับไม่ได้ก็เยอะนะครับ ไอ้ที่ท่านเห็น มุมกล้องที่เขาแสดงออกกันที่สนามหลวง นั่นเป็นส่วนหนึ่ง แต่ที่เขาแสดงออกอีกทางหนึ่งเนี่ย มันมีปรากฏการณ์ซึ่งยากมากนะครับประเทศไทยนี่ไปแสดงเห็นคัดค้านนี่ นอกจากผิดกฎหมายแล้วยังจะเกิด ถูกอันธพาลเล่นงานอีกนะครับ จำได้ไหมครับวันที่ในหลวงสิ้นพระชนม์ ใครไม่ใส่เสื้อดำ ถูกลูกหลงกันไปไม่รู้กี่คน ทำร้ายกันเองในสังคม ดังนั้นคนที่กล้าแสดงออกตรงนี้ก็เป็นความกล้าหาญอย่างยิ่งนะครับ คลิปที่ผมจะให้ท่านดูนี้ถูกลบไปแล้วนะครับ เนื่องจากงานนี้ใหญ่มากรัฐสภาก็ในชวนนี่ครับ ก็คงจะปรารถนาดีก็ทำการถ่ายทอดสด ใน Facebook ของรัฐสภา ปรากฏว่าเจอประชาชนเขียนคอมเมนต์เข้าไปนี่ ลบไม่ทัน ไม่รู้จะลบยังไงครับแอดมินธรรมดาแอดมินลบได้นะ แต่มันเข้ามาหนักจัดลบไม่ทันทำไงกูปิดหนีเลยปิดถ่ายทอดเลย ผม แล้วพอปิดถ่ายทอดแล้วมันก็ยังค้างอยู่ในระบบ Facebook นะครับ ยังค้างอยู่ถอดทิ้งเลยครับ มีคนเขาเก็บมาได้ผมเลยมาให้ท่านดูเนาะ
นามาภิไธย โดยเหล่าพสกนิกรได้ร่วมกันถวายพระพรทรงพระเจริญค่ะ
นี่ครับ เดี๋ยวนะ
และขณะนี้นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
เอา
พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี
ทำไมครับ
กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา
เดี๋ยวเปิดโชว์
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และเจ้าคุณพระสิรินาถพิราชกัลยาณี ทรงพระดำเนินจากเวที
เอาใหม่ทีนะ
ผ่านลาดพระบาทนะครับมายัง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเปิดโชว์เลย
รถยนต์พระที่นั่ง ที่จอดอยู่บริเวณถนนขั้นกลางของมณฑลพิธีท้องสนามหลวงแล้วนะครับ และจะได้ประทับรถยนต์พระที่นั่ง
ท่านจะเห็นนะครับ
เสด็จพระราชดำเนิน
ว่า
กลับไปยังพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตนะครับ
มีคนเขียนข้อความเข้ามาเต็มไปหมดครับ ให้เลิก112แล้วอีกหลายข้อความครับ เสียงบรรยายก็บรรยายไป
นามาภิไธย
แต่คนดูก็เขียนคอมเมนต์แบบวิจารณ์แรงๆครับ
โดยเหล่าพสกนิกรได้ร่วมกันถวายพระพรทรงพระเจริญค่ะ
ยกเลิก112นี่พลืดเลย แล้วมีการวิพากษ์วิจารณ์กัน
และขณะนี้นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
อีกหลายข้อความ ให้ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์และบางข้อความก็
พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี
อาจจะไม่ได้แสดงนะมันหนักจัด
กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา
เห็นไหมฮะ ดังนั้นวันนี้เนี่ย
และเจ้าคุณพระสิรินาถพิลาสกัลยาณี
สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นแล้ว
ทรงพระดำเนินจากเวที
เมื่อเกิดขึ้นอย่างนี้เราจะใช้วิธีแก้โดยการไปปลุกระดมคนที่เห็นด้วย
ผ่านลัดพระบาทนะครับมายัง
กับพระมหากษัตริย์
รถยนต์พระที่นั่ง
โดยไม่ต้องสนใจว่าวันนี้วิกฤตของประเทศชาติเป็นอะไรเศรษฐกิจเป็นยังไง
ที่จอดอยู่บริเวณถนนขั้นกลางของมณฑลพิธีท้องสนามหลวงแล้ว
วันนี้คนฆ่าตัวตาย ก็มีเป็นรายวันเป็นข่าวมาตลอดแต่ผมไม่ได้เอามาออก ท่านเห็นเองในข่าวในประเทศ น้ำท่วมภาคใต้ ประชาชนก็เสียชีวิตไป 18-19 คน วันนี้ยังมีข่าว เกี่ยวกับเรื่อง สถานการณ์อุทกภัยนะครับ วันนี้มีคนตายเท่าไหร่เนี่ย11 คนเหรอครับ ขอโทษ11 จังหวัด ข้อมูลเขาส่งมาให้ล่าสุดไม่ได้บอกว่าคนเสียชีวิตเท่าไหร่ โอเคครับมีทั้งหมด11 จังหวัดนะครับ101 อำเภอ560 ตำบล 4,000 กว่าหมู่บ้าน นี่เป็นภาวะการที่กำลังเดือดร้อนกันอย่างหนักในขณะนี้ แต่แน่นอน การจัดงานก็ต้องยิ่งใหญ่ เรากำลังหลงมิติหลงภาพว่าการจัดงานยิ่งใหญ่จะทำให้เทิดพระเกียรติของพระองค์ แต่การเทิดพระเกียรติของพระองค์ ที่เป็นจริงนั้น ต้องเป็นการเทิดพระเกียรติที่ประชาชนอยู่ดีกินดีด้วยครับ เมื่อประชาชนทุกข์ยากเนี่ย พระมหากษัตริย์ก็ควรจะต้องแสดงให้เห็นถึงความ รู้สึกทุกข์ยากกับประชาชน ดังนั้นเราจึงเห็น พระมหากษัตริย์ของอังกฤษ หลายประเทศในภาวะทุกข์ยากเขาจะตัดงบประมาณของพระองค์เอง การตัดส่วนหนึ่งด้วย จริงอยู่ครับไม่ใช่ตัดทั้งหมด แต่เป็นการแสดงสัญลักษณ์ว่าพระองค์ท่านได้รับรู้ถึงความทุกข์ยากของพระสงฆ์นี้ก่อนแล้ว แต่อันนี้ไม่มีเลย ผมก็ไม่ทราบว่าใครเป็นคนวางแผนการจัดการเรื่องนี้ นะครับ เราจะเห็นว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในเหตุการณ์ของ งาน วัน ที่ 5 ธันวาคมนี้เนี่ย มันจึงมีอะไรย้อนแย้งกับความเป็นจริง แล้วเอกสารหลุดมาอีกครับจากจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดที่ มีการ น้ำท่วมพื้นที่มากที่สุดคนเดือดร้อนมากที่สุด แล้ววันนี้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมีปรากฏการณ์สะท้อนให้เห็นสองอย่างอย่างที่หนึ่ง นายอำเภอในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของระบบราชการ ไม่ได้สนใจเรื่องความเดือดร้อนจากภัยน้ำท่วมของประชาชน อย่างออกหน้าออกตาไม่สนใจครับ อาจจะสนด้วยนะฮะท่านเขาทำตามหน้าที่ แต่ว่าการที่ไปกะเกณฑ์ผู้คนมานะครับ ให้มาจัดงาน วันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่ 9 นี่ ผมว่าอันนี้มันหนักไปนะ นายผู้ว่าราชการจังหวัดไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ครับ ได้มีหนังสือลงวันที่ 4 ธันวาคม เรียนปลัดจังหวัด นครศรีธรรมราช ส่งหนังสือนี้ให้ทางอำเภอ เพื่อจะจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จ พระบรม แหมอันนี้ เปลี่ยนชื่อใหม่นี้เรียกยากจริงๆครับพระบรมชนก ธิเบศร ชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาตินี่ครับจดหมาย อ้าว แล้วเขาจะเอาเวลาที่ไหนมาจัดงานกันแล้วมันเกิดอุบัติภัยขนาดนี้ นี่คือรายละเอียดบัญชีจำนวนจิตอาสา พระราชทานที่จะต้องกะเกณฑ์ผู้คนเข้าร่วมพิธี แล้วนี่คือหนังสือ ของจังหวัด นครศรีธรรมราชที่สั่งการถึงหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วน ให้ระดมมาจัดงาน จังหวัดอื่นก็คงมีครับ แต่จังหวัดอื่นเขาไม่ได้เกิด อุทกภัย ที่คนเดือดร้อนคนตายมากขนาดนี้ ตรงนี้เองที่ผมถึงบอกว่าพอระบบแกนกลางเนี่ยเป็นราชาธิปไตย กลไกต่างๆก็ต้องเซิร์ฟข้างบนอย่างเดียว ก็ไม่ไปเซิร์ฟประชาชนไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ประชาชนกำลังเดือดร้อน ในหลวงก็ไม่ทราบเรื่องอยู่แล้วก็ไม่พระองค์ก็ จะว่าไม่สนพระทัยเลยก็ ไม่รู้จะ มันอาจจะไม่เหมาะสมนะครับ แต่ว่าภาพที่สะท้อนมันออกมาแบบนั้น การจัดงาน ที่สนามหลวง จึงเป็นภาพสะท้อนที่แสดงให้เห็นว่า ไม่ ถ้ามองกันจริงๆคือไม่ได้สนใจเลยว่าคุณอยู่ยังไงฉันจะจัดของฉันอย่างเงี้ย รัฐบาลก็ต้องจัดงบประมาณไปให้56ล้าน หน่วยงานต่างๆก็ต้องเซิร์ฟกันเต็มที่แต่ละจังหวัดก็ต้องจัดงานเซิร์ฟสนับสนุนกันเต็มที่ ดังนั้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่ผมบอกมี2ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ กรณีของผู้ว่าราชการจังหวัด ที่ดำเนินการเรื่องนี้ ในขณะที่ประชาชนเดือดร้อนนายประยุทธ์เดินทางไปจังหวัดนคร เห็นชัดเจนครับ ในเทพไทยเสนพงศ์ที่วิจารณ์ประยุทธ์อย่างนั้นอย่างนี้ ประชาธิปัตย์ทำท่าว่าไม่ได้เอากับประยุทธ์ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไปดูคลิปนะครับโอ้โหเชียร์กันสุดลิ่มทิ่มประตู มวลชนที่ ของสสก็มาเชียร์ประยุทธ์เต็มที่ท่านเห็นหรือยังครับ ว่าประชาธิปัตย์กับเผด็จการเขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไอ้ภาพที่สะท้อนออกมาดูด่าว่ากันบ้างนั่นก็เป็นเรื่องเล่นละครกันไป เอาละครับวันนี้ ที่ผมบอกว่า สมเด็จพระเทพ ท่านเสด็จมาเฉพาะในงาน ทำบุญในพระมหาราชวัง พระบรมมหาราชวังเท่านั้นแต่ข้างนอกไม่ท่านไม่ได้เสด็จมาและไม่มีพระองค์ใดเสด็จมาเลย ก็เป็นประเด็นที่เรา แขวน ขึ้นป้ายไว้ว่า <coughs> ว่าด้วยการเคลื่อนไหว <coughs> ของเหตุการณ์ในวังนะครับ ก่อนจะจบวันนี้ ผมอยากจะเอา ข่าวนี้มาปิดท้ายรายการหน่อยถือว่าเป็นข่าวประจำรายการนะครับ เรื่องนี้ อาจจะยังไม่กระทบถึงไทย แต่ว่าเป็นการเคลื่อนไหวของมนุษย์ ถึงความทุกข์ยากของเขาก็คือการหยุดงานประท้วงของกรรมกรอินเดียครับ เราจะจากกันด้วยข่าวนี้นะครับ แรงงานอินเดียนัดหยุดงานประท้วงครั้งใหญ่ที่สุดในโลก รอบที่2ในปี 2563 นี่คือสัญญาณวิกฤตเศรษฐกิจ จากโควิดที่กระทบไปในประเทศต่างๆอินเดียก็ได้รับผลกระทบ อินเดียเป็นประชาธิปไตยภาพมันเลยสะท้อนออกมาง่าย คนงาน อยู่กันไม่ไหวขอขึ้นค่าแรงงานมีการประท้วงให้รัฐบาลช่วยเหลือ และเป็นการประท้วงที่รุนแรงที่สุดคือนัดหยุดงานกันทั้งประเทศครับ แล้วหนังสือพิมพ์ประชาไทยบอกเป็นการประท้วงครั้งใหญ่ที่สุดในโลกก็แน่นอนฮะคนพันล้านน่ะ ประเทศที่มีคนพันล้านเนี่ย แค่ประท้วงกัน 1% นี่ก็100 ล้านแล้วนะครับ ใหญ่ที่สุดในโลก อันนี้เป็นภาพสะท้อน ว่าปีนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่จัดการประท้วง คนอินเดียคนงานและประชาชนอินเดียนัดหยุดงานประท้วงทั่วประเทศ ที่เรียกว่า All India Strike มีคนงานร่วมหยุดงาน ประท้วงกว่า250 ล้านคน นับเป็น1 ใน 4ของประชากรวัยทำงาน การนัดหยุดงานประท้วงครั้งนี้ล่าสุดนี้ยังนับว่าเป็นการนัดหยุดงานประท้วงครั้งใหญ่ที่สุดในโลก รายการรู้เขารู้เรา แฟนคลับต้องทราบเรื่องนี้เพราะนี่คือผลหนึ่ง ของความเดือดร้อนจากวิกฤต โรคระบาดซึ่งนายประยุทธ์ไม่ได้แสดงบทบาทเดือดร้อน รู้ร้อนรู้หนาวเลยนะครับวันนี้นะครับ ไอ้ที่แสดงออกที่แรกๆแล้วทำไป เล่นเป็นละครแต่วันนี้ สะท้อนออกที่ชัดเจนที่สุดคือระบบงบประมาณ ที่ประกาศไว้ว่าจะจัดเพื่อประชาชนแก้ปัญหาวิกฤตโควิดนั้นวันนี้ปรากฏการณ์หลายปรากฏการณ์มันไม่ใช่ครับผมเลยเอาข่าวของ วิกฤต โควิดในอินเดียที่ส่งผลถึงการประท้วงกันถึง250 ล้านคนทั่วประเทศอินเดียนี่มาเตือนใจ สำหรับวันนี้นะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการสดแล้วก็จะ พบกันใหม่อีกทีหนึ่งวันพฤหัส ใครที่จะติดตามรายการเดี๋ยวเราจะขึ้น YouTube ตัดเป็นตอนๆให้ท่านดูนะครับ ขอบพระคุณครับที่ติด